ทำไมกัน ฮะ แค่นั้นก็จบไป ไปวิดีโอคอลข้างบนดีกว่า ฮัลโหลครับทุกคน ฮัลโหลครับทุกคน มาไปชม กันนะครับ แผนที่เราบอกไว้ คือเราใช้วิธีการแผนที่ถูกต้อง มันไม่ใช่ผิดต้องนะครับ ผมไม่รู้เลยครับ คุยกันให้ได้นะครับ คุณยังไม่รู้สินะ คุณไอซ์โน คุณก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลย ครับ คุณคิดสเปเชียลว่าไงครับ ผมว่าแผนเราที่ทำไว้มันน่าจะไม่มั่ว มั่วสุมเกี่ยวกับพวกมันแน่ๆ เรื่องพวกมันนั่นเยอะ ถึงเวลาจัดการก็จัดการนะครับ อืม มึงจะทำยังไงดีบอส คือตอนนี้วิดีโอคอลหากันอยู่นะ อะไรวันนี้ เรามีวางแผนกันแล้วแผนของเรา การวางแผนที่จะหลอกละครเหรอละครลิงหลอกปลา แล้วกูจะเราจะทำละครลิงหลอกปลาพวกมัน E I E I O
โทรไปนี่แบบโอ้ ไม่โทรไป มาเนี่ย อืม อืม อืม
ฮะ
เป็นหยัง อิหยังจ้างรถมาติหรือจั่งใด อืม
โฮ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  ไอ้พวกราตรีนี้
อืมมันว่าจั่งใด
ควายระยำ
อืม
ถ้า The Punisher มันมาจัดการเราเราต้องรีบจัดการมันนะครับคุณสวีทหัวหน้าหน่วยที่สอง
อืม
ไม่ได้ครับผมพูดเรื่องนี้ไม่ได้ผมจะพูดถึงเรื่องนี้มันก็ยากนิดนึง คุณจะเป็นบ้าขนาดนี้เหรอสำหรับคุณสวีท คุณสวีทจอห์นสันคุณต้องเป็นคนที่ได้ ในบางอย่าง ผมก็ยังไม่รู้เลย ไปด้วย ไปทำไมวะ ฮะ ฮะ อย่างนะ
อืม
ทำไม ไปน้ำ
ไปกัน
โอเค โอเคนะครับ เอ้า เปิดยี่สิบสี่เดี๋ยวปะ <laughs> ก็หนึ่งในยี่สิบสี่หนึ่งเดียว
ไอ้
พอ
ไอ้
โอ้โอ้ ถ้าเราจะคุยกันดูดูผมไม่คุยกับเรื่องหรอกโอ้โห คุณเตรียมไปฆ่ามันเลยนะไอ้ The Punisher นะครับ ถ้าเราจะฆ่าเนี่ยคือแบบ ถ้าจะฆ่าจะฆ่ามันยังไงดีอ่ะมันโหดเกินคน
นอนไป บ่ปลุกเลย
ฮะ
นอนเลยบ่ปลุกเลย
โอ้ยเป็นเขาตั้งนาฬิกาปิก อืมอืมอืมอ๋ออ๋ออ๋อ
อะไร อะไรล่ะ
เดี๋ยวมึงได้เจอกูแน่
ไอ้
The Punisher
นอนนอนนอน พรุ่งนี้ค่อยทำกันเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หยุดอยู่ไหม ไปอาบน้ำเนาะ
ได้บุโล
ยืนบ่
เสนอชุดเปียกมา
ยืนบ่
ก็วันนัดแค้นกันใช่ไหม
ยืนบ่เนี่ย
แค้นใจที่ทำไว้ เอีย อือหือถ้าเราจะทำมันข้ามได้ด้วย บอกเลย อี พี สองหนักแน่นอนโดนแน่โดนใจทุกคนแน่ครับ อี พี สอง อี พี สองต้องโดนใจทุกคนแน่ๆผมว่าถ้าเล่นถ้าเล่นจริงอะ โอเคก็ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยเดี๋ยวมันนี่เชื่อมันจะเก่งขนาดไหนวะ อันนี้ผมย้อนเวลานะครับ คือที่คุยเมื่อกี้ไม่ได้ย้อนเวลานะนี่ย้อนเวลามาแล้ว กูเดินไปก็ถึงอะไรอย่างเงี้ย อืมไม่ได้ ทำไมผมต้องไปฆ่ามันด้วยตอนนี้ผมย้อนเวลากลับมาฆ่ามันเลยครับ ซึ่งหัวหน้าต้องทำหมดนะครับ เอ๊ะ เราได้ตังค์ ลืมใส่ชุดนั้นเข้าไป ถ้าไม่ต้องไปจะมาตายแล้วแบบยังไง โอ้ ดี ออกมา ก็ง่าย เรียบร้อยนะครับ ไม่ไม่กิน ฮะ อืม
ไปไหนเนี่ย หนู เออ นะ
ไม่โทษ ไม่โทษ อืม รถตกน้ำตุ่ม มือ ไม่เชื่อ
Save yourself.
โจ
น้ำ ไปไหน
You mess with one of us, you mess with us all.
โอ้
ไม่ล้มเลย
Get this bastard.
เดี๋ยวคุณฝันเข้านี่
Come on, boys.
ไม่ล้มแต่ มันไม่ล้มมา เลือดเหลือเท่าไหร่เราต้องเช็คเลือดด้วย เช็คเลย
You're mess.
อืมปิดคีโอ ปิดคีโอดิ ไม่
You mess with us, you mess with all.
โอ้เชี่ย ข้าระยำกู ตายแน่นอน นี้
Nobody messes with the Bangkok Valets.
เลย
Get this bastard.
โดนระยำเลยนะมึงรอบนี้ ปัง ที่นี่กระจอกเลย ใครมันทักมาเยอะจังวะ แล้วกูจม แบบนี้ นี่ ไม่จม เดี๋ยว จะขึ้นรถยังไงเนี่ย หล่อเกินต้านแต่เสียงหัวเป็นตาย่านเกินไป หล่อเกินต้านแต่เสียงหัวเป็นตาย่านเกินไปมันตาย่านตรงไหน โอ้ โห ตุ้ม วิ่งพุ่งวิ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 ่ง ขับบนน้ำนะฮะ คือเขาเล่นตัวแบบนี้ชื่อเข้าไปนะไม่เคยเล่นนะ โอ้โหแต่เข้า mission นะโทษ mission อะไรดีวะ บิ๊กโมกไหม นี่นี่ mission โอ้โห บักไอ้ควาย ได้ไม่ได้เลย เดี๋ยวเราต้องไปเก็บก่อนนะ ถ้าน้องเล่นเป็นสวิตช์เนี่ย เรามาเล่น mission เลยอันนี้ mission นี้มันมีความแปลก เล่นร้อยไอคอร์สเล่นมาได้ไอคอร์สเลย โอ้เล่นเล่นสไนสไนนี่เล่น เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นเป็นสไนเหมือนกันนะมันในลำกล้องเนี่ย ต้องห่วงละ มันจะไม่มีลำกล้องเฮ้ย รีบไป ตุ้มฉันมองก็เธอรู้กัน ที่มาที่เจ็บมาช้ำฉันไม่เจ็บใจ ชอบ อืมไป ไม่ใช่แล้วก็เล่น
Real.
เว้ย ไม่มีอะไรเนี่ย
You know, you know?
เล่นจบ mission แม่งเลย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันทะลุ มันทะลุมาจากนี่เดี๋ยวนะ ไอ้นั่นเป็นใครอ่ะ ไอ้นั่นเป็นใครวะ จอกเชีย เป็น mission ดีๆเว้ย